Ploy and Pete Story ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
สวนปาล์มฟาร์มนกค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรา
เธอเอ้ยอุตส่าห์จะตอบว่าที่ไหนไม่รู้อีกแล้ว
วันนี้วันเด็กพาเด็กมาเที่ยววันเด็กค่ะ
ใน เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะสวนปาล์มฟาร์มนก เดี๋ยวไปข้างใน
เมื่อเช้าเพิ่งไปเอาของขวัญวันเด็กจากบิ๊กซีมา
นักล่ารางวัลเมื่อเช้าได้มาเยอะเลย ตรงนี้ขายตั๋ว
ได้มาเยอะจนพ่อเก๋บ่นเลย
เข้ามาก็จะเจอนกแก้ว สามารถไปใกล้ชิดมากได้มากได้นะครับ เนี่ย
แต่ว่าต้องมากลัวอ้าวโห
ตัวสีฟ้าก็มีพิษ
มันจี๊ดใส่หู
ไอตัวสีฟ้า
Ploy Ploy สีฟ้า
Ploy ไปยืนกับน้อง
ยานี้
อย่าหนี หนีไปแล้วหนีไปแล้ว นี่เขามีอาหารนะ
เขาจะจิกไหมอ่ะ
สีสันสวยงามมาก
เราไปนั่งข้าง
ไม่เอาเขาไปกินอาหารหรือเปล่า
พี่โกจิก
เออ
พ่อเก๋ตรงนี้มันคือนกกระจอก
ครับ
เนี่ยตรงนี้นกกระจอก
อันนี้นกอะไรอ่ะ Pete ดูนกอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่กลัวคนด้วยอ่ะ อ้าว อ้าว Pete หนี จิกพ่อ พ่อโดนจิกอ่ะ
ดูยังก็มา
แม่เลยอ่ะ
โอ้โหเขาไล่มาจิกเลยอ่ะ ขึ้นเลยใครแข็งแรงขึ้นเลยครับ เลือดไหลปะเนี่ย
เมื่อกี้เลยเขาเลย
ตรงเนี้ย ดำเลย อ่ะขึ้นไปเลย อ่ะมีนกแก้วตัวเล็กมาเกาะอีก
ตัวนี้มันบินมามาอยู่บนหัว
เอาอาหารให้มัน
อ่ะ Ploy ตัวเนี้ยไม่ต้องกลัว จิกไม่เป็นไร
อันนี้เป็นอาหารปลาไม่ใช่เหรอ
อาหารปลา
ไปไปไป
โอ้เอามันนำทาง Ploy ขึ้นไปแล้วอ่ะ
มันบอกพี่ Ploy ขึ้นไปกันต่อ
อ้าว Ploy นำทาง Ploy ขึ้นไปเลยอ่ะ เออดีอ่ะ
พี่จะจับไม่มีขึ้นรถเต็มเลย
มีนกนำทางขึ้นไปอ่ะครับ เฮ้ยนกน้อยนำทางพี่ Ploy จนถึงยอดเลยอ่ะ
เขาพา Ploy ขึ้นมา
เออเขาเก่งไง
เขาพามาตามบันไดเลยค่ะ
เนี่ย เอ
อุ้ยเพื่อนพี่
อ
Ploy เหรอเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เป็นคนใหม่ของน้อง Ploy
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ๊จิ๋ว
พี่ Ploy
อาทิตย์ไปยืนกับ
พี่ Ploy หันมาหาพ่อหน่อยครับ
น่ารัก
Ploy Pete ครับ Pete ครับ หันมาหาพ่อหน่อย Pete Pete
อุ้ยอุ้ยเขาพยักหน้าให้ Ploy ด้วย
พี่ Ploy
น่ารักอ่ะ เพื่อนหน้าแบ๊วมากเลย
อ่าจะตามพี่
ไปด้วยเหรอเอาไปไปไป
Ploy ไปแล้ว
เอาเขาตามหนูมาไป ไม่ต้องเดินเร็วเดี๋ยวเขาตามไม่ทัน
ข้างบนเนี่ยเป็นรังนกนะเนี่ย
นี่ดูนกสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนมีอาวุธ ทักทายทักทาย
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ดูข้างบนก่อนแม่
อ่าเป็นรังนกหมดเลยครับ
คนลงไปแย่เรา
แต่ว่าเด็กๆระวังนิดนึงนะ
ใหญ่มากอ่ะ
ใครเห็นตัวนี้บ้าง เข้าไปแล้ว ป่าพี่ Ploy เดินไปดูตรงนั้น มา Pete มา นี่นี่นี่สองตัวสองตัวอยู่ตรงนี้ บินแล้วอ้าวอ้าวบินมาบินมา สวยงามสวยงาม ใครมองเห็นบ้างบ้านเขาอยู่ข้างใน เขาเกาะอยู่ นี่ Ploy เจอสองตัว อ่ะเดี๋ยวเราลงดีกว่า Pete กับแม่ลงละ เด็กๆก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะมันสูงนิดนึงโอ้เกาะอยู่ตรงนี้เต็มเลย เมื่อกี้บินเฉี่ยวหัว Ploy นิดนึงอ่ะ เนี่ยเพื่อน Ploy ยังไม่กลับ ขอขอ ไปลูกบ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะไปดูหมาด้วยนะพี่ Ploy อยากไปดู
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราเอารถกอล์ฟก่อน
แต่ตรงนี้ทำไมถึงมี
เช่ารถกอล์ฟ
โอ๊ย อะไรแม่บอกไม่มีเลยนะ
ไปไหน ไปด้วย
บ๊ายบายไปต่อหลังเอา
อ้าวให้นั่งข้างหลังอีก เราขึ้นรถกอล์ฟไปกันนะคะ
หมามาเนี่ย
เพราะว่าที่นี่กว้างมาก
เราจะไปหาหมา บ๊ายบาย
ไม่อยากไป
ไปทางไหน
นี่โอเคไปทางนี้
เราขี่รถกอล์ฟนะครับเราจะไปทางไหนดี
ค่ะ
ขวาเลยนะครับ
ในน้ำนี่ไง
Ploy ก็จะไปหาหมาเอาตรงนั้นก็มีอะไรให้ดูเต็มเลย
เลี้ยวโอเคเลี้ยวอ้อมมาต้องไปหาหมาตรงนั้นน่ะต้องอ้อมไปอ่ะเพราะว่าพวกเกยผิดน่ะ
เขาปั่นจักรยาน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปดูก่อนเราจะไปดูบ้านแกะกับแพะนะ
แพะแองโกลา
เดี๋ยวไปดูดิอยู่ตรงไหน
นี่ไงในแบบ
นี่ไงเขามีอาหารให้อ่ะ อ๋อยี่สิบบาท นี่เนี่ยเนี่ยมารอรับเราแล้ว
แม่
โอ้ยเยอะแยะเลยลูกมาดูเร็ว เนี่ยเต็มเลยครับ
นี่พีทไป
อ่า Pete อันนี้เพื่อน Pete นะอันนี้เพื่อน Pete เพราะว่าเมื่อกี้เขาตาม Pete
ไม่ใช่ว่าเขาตามมาหา
เอาตามอาหาร
หลักเครื่องหมายอยู่นี่เลยนะ
อ๋อต้องไปอยู่บนนั้นเลย
สวยๆนะ
สวยๆเลย
จะได้หมายนี่นะ
เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนั้นกันอ่าเนี่ยเด็กๆถ่ายกับแพะ อยู่ข้างบนแพะภูผา
โอ
มัน้ไม่กัดนะครับ
ขนนิ่มมากเลยค่ะ
อ่าอ่าเด็กๆรูปดูดิไขการรูปมั่ง
ขนนิ่มมาก Ploy
ลูกว้า
นิ่มไหม
เงี้ย
อ๋อเนี่ย
ตัวนี้แกะ
ตัวไหนแกะ
แพ้ใช่ไหมคะแพ้หมดเลยมา
แกะมีขนแพะมีเขาอะ
ไปแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
ลงแล้ว
สวยมากสวยมากตรงเนี้ย
มันลงไปกินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
มันอยู่ข้างล่างกันน่ะ
อ่ะลงมา
เขียนยา
คนละพันอ่ะ โผล่มาหิวอาหาร เขานั่งนิ่งให้เลยอ่ะนึกว่าเป็นตุ๊กตา
เขาเหมือนตุ๊กตามากเลยอะ
ไปละ
น่ารักอะ
มาเร็วเธอไป
ปะ
มันก็อยู่แถวๆนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูนกแก้วข้างใน
แถวๆเลขสี่อ่ะ
ไปเข้าไปข้างในลูก เร็วเด็กๆ
พ่อเก๋แล้วที่พอเราอยู่อันนี้
อ่ะล้างมือก่อนเด็กๆพี่เขาเป็นไกด์แล้ว
เอามาไหนอยู่นี่เลย
มีไก่ท้องถิ่นด้วย
ล้างมือก่อนครับล้างมือก่อนครับ
ไก่ตัวน้อยเอาเอง
ไปเลย
เฮ้ยพีทเอาอันนั้นก่อนกระดาษ
พาพี่ Ploy เข้าไป
Ploy พี่เขาเก่งมากเลยเนี่ย
เข้าไปครับเข้าไป อาหารใส่ในมือครับ
มีคนกลัวค่ะคนกลัว สีเขียว มีคนบอกว่า
อ่ะ Ploy เอาให้สีฟ้า Ploy Ploy นี่ไง
เดี๋ยวอ่ะ
Ploy นี่เนี่ยใกล้ๆป๋อป๋อเอามาให้ตรงนี้ สีฟ้า อ่ะ Ploy เอาให้ เอาให้ดิ โอ้ Ploy รูปหัวได้ไหม สีเขียวสีเขียว
ทำได้ไงอ่ะ
ใกล้ชิดมากอ่ะ
หิวอ่ะ
แม่มันไม่กัดปีเลยอ่ะ
ทำไง
อุ้ยนี่อันนี้ เขาเขาแกะออก
อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นเขาเกาะน้องอ่ะ เขาเกาะน้อง
แม่
เพราะว่าเอาไว้สูงๆแล้วเขาบินมาเกาะดีกว่า
มีแต่ซากเลยอ่ะ
เขาเก่งอ่ะ
พ่อเก๋มันเอาพ่อเก๋มันเอาเมล็ดกิน
Ploy ตัวนู้นมาพีทตัวนู้นมาแล้ว
ไม่ไหวอ่ะให้เลย ไม่เก็บไม่ไม่เก็บ
โอ้เนี่ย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  เห็นไหม
ต้องเป็นตัวโน้นนะ
โอเคหมด
หมดเลย Pete
สีดำด้วยอ่ะมามี
ข้างในก็มี
ฮะ เอาไหมจ้า สีฟ้าไอ้สีน้ำเงินอ่ะบินได้ สีฟ้ากับสีเขียวบินไม่ได้ พีชชูไว้ชูไว้ลูก พีชกลัว
ให้ไว้ตรงนี้ไง
ดูเขาเกาะแม่ป๋อแล้วพีช Pete นี่เขาเกาะแม่ป๋อ
หาทั่ว
ดูดู ดูเขาเกาะหัวแม่ป๋อ
แม่บอกพ่อเก๋มันไปลงมาใส่มือน้องปีนน่ะ
เหรอ เนี่ย บินมาแล้วกินกินมือ Pete เลยเหรอ
กินจากมือปีนออกมาเลยอ่ะ
อ๋อ
ปีนตกใจอะนึกว่ามันเพี้ยนกินแล้วอ่ะ
โอเค
นี่ไม่ไป
อ้าว อ้าวอ้าว
เขากำลังจิกพ่อเก๋อยู่นะคะ อ่าเขารักพ่อเก๋
อะไร
มีกองเชียร์อยู่ใกล้
ขอกินไม่สกิด
พ่อเก๋
ครับขอกิน
แม่บอกบอกว่าเขาจะรูปปั้นนก
ๆอ๋อ พี่ Ploy บอกว่าเจอรูปปั้นนก
ครับ Ploy กับ Pete มาอยู่ใกล้พ่อทางนี้
ใช่
เออ Pete มา เอ
เย้
เบบีลูกมัน สีเขียว อา Ploy อยากถ่ายรูปกับนกฮูกไหมครับ
คุณพ่อจะถ่ายด้วยไหมจ๊ะ
พ่อไม่ถ่ายครับ
พ่อไม่จ๋า
ให้น้องถ่าย
เงยหน้านิดนึง โอเคนะคะจับแขนค่ะจับแขนโอเค
ลงไปมาเอาโทรศัพท์
อ่าอี เสื้อ ยกแขนก็ได้นะคะยกแขน กดกดไลค์ค่ะกดไลค์ กดไลค์ อ่ะมองกล้องเลยค่ะมองกล้องเลย
หนึ่ง
ตาหวานตาหวานมอง อ่ามองแล้ว ยิ้มเลยค่ะยิ้มหวาน
พี่ Ploy ถ่ายรูปผมให้นะครับ อันนี้จะเป็นน้อง Pete นะครับ อ่า
พี่พี่ทำมือนิ่งๆนะไม่งั้นเดี๋ยวนกฮูกเขาเกาะไม่ได้
รู้รู้รู้ งอแขนอ่า ได้เลยค่ะกดไลค์ค่ะ กดไลค์ค่ะกดไลค์อ่า
กดไลค์ครับ
ดึง
กระตัวก่อหัว
ดึงนี่ค่ะ ดึงไม่ออกดึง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 แขนเลยค่ะ
มาเราถือให้ตัวเองถ่าย
โอเค
อ่าน้องพี่ถ่ายกับกระตัวนะครับ
อ่าถ่าย
เดี๋ยวกดไลค์นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายเป็นรูปให้นะครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไม่ยิ้มเลย
กลัวกลัว
อ่ะ
น่าจะกลัว
อ่าเรามาดูเต่าสุกาต้า
ลงไปเลย แมววันเขาเก๋มีตะภาพด้วย
อันนี้มีอยู่ในน้ำด้วยกินกินตัวนี้กิน งำงำงำ
มันตะภาพไม่ใช่เหรอ
เออ ตะภาพเหรอใช่ตะภาพอยู่ในน้ำเนี่ยพิษ เต่าสุกาต้า
อุ้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กอย่าเห็นนะ
เต่าสุกาต้าเราใกล้ชิดมากเลยนะครับ
แม่ไปทำก็เราไปดูอ่ะ
ไหนใครเจอบ้านเต่าคนแรกนี่บ้านเต่า
เจอพร้อมกันเลย
เจอพร้อมกันเลยนะครับ
พ่อเก๋แล้วมาถึงกดรูมันเพื่อเอาไข่วางเหรอ
อ๋อบางไข่บางไข่คุณรู
พ่อเก๋ตอนนั้นตอนที่เราเจอมันทำกายกรรมครั้งที่แล้ว
น้องพี่ขัดหวยครับขัดหวยเร็ว ไหน ขัดหวยสิครับมีหวยออกไหมมีเลขออกไหม
ระวังระวังนั่งมัน
หัวแม่อยู่ข้างใน
โอเคไปไปดูกระรอก
เรือก็ดูเมื่อกี้เราวิ่งไปถั่วเมื่อกี้
เออเก๋เจอแล้วสองสองสองห้าห้าเก้า
สองห้าเก้า
เฮ้ยตัวนี้ชูคอ
เดี๋ยวกัน
ตัวนั้นตะภาพ อยู่ในน้ำ
สภาพสภาพสภาพ
ตัวเล็กอ่ะกระรอกอ่ะ เราไปดู เนี่ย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 เขาไต่เขากลางปีกปะ
น่ารักบิน
กระรอกบินเออเออใช่ใช่บ้าน บ้านอะไรนะ บ้านเจ็ดชั้นอ่ะ
นั่นสุดท้ายเหรอ
อืม กระรอกบิน
เขาเห็นไหม
อ่านี่รังเขา นี่นะตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าเห็นรังอยู่เนี่ยหาง
เขาเก๋ตัวนี้ตัวจิ๋ว
ไหนลูก
น่ะ
โน่นอยู่ข้างใน
ส่วนอันนี้ก็คือนก
จิ๋วอยู่ข้างใน
โอเค ส่วนสองคนนี้ก็คือนกฝาแฝด
เหรอ นกฝาแฝด
ส่วนอันนี้ก็คือกระรอกยักษ์
กระรอกยักษ์กระรอกยักษ์
โอเคมีกี่ตัวเอ่ย
กระรอกยักษ์ <laughs>
โอเคมีกี่ตัวให้ทาย
มีตัวเดียวลูก
นี่
อ้าวมีข้างล่างอีกตัวนึง อ่ะเด็กวิ่งแล้ว ปะปะปะ นกยูงครับ นกยูงอยู่ไหน เนี่ยตรงนี้เขาจะมีน้ำตกนะแล้วก็บ้านยุโรปสไตล์ยุโรปอ่ะสวยมาก
ไม่ใช่เหรอ
น้ำพุ
น้ำพุน้ำพุพ่อพูดผิดไม่ใช่น้ำตก
นู่นนู่นนู่น
เอ๊ น้ำพุตรงนั้นใหญ่มาก
ปลาน้อง Ploy
ไปเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับตรงเนี้ยเขาทำเป็นสะพานแล้วก็มีน้ำ สวยมาก เราแลกอาหารเราได้สี่กระป๋องแล้วครับอ่ะคนละสองเลยลูก ให้ให้จุใจเลย
สองครบแล้วค่ะ
อ่า Pete สองเกากับแม่ครับ
อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยถือ
บอกสถานที่ให้หน่อย
ไปเลย
อ่ะไป
โอ้โห
เดี๋ยว
ให้จุใจเลยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนหนึ่งกระป๋องตรงนี้
นี่เก๋เทเทรวมกันเลยอ่ะ
โอเค เอาละ
อ่าก็เทรวมกันเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ Ploy
อ่า
มาเดี๋ยวแม่เทรวมให้พี่เอากระป๋องพี่มา
เขาหิวมากเนี่ยเขามาข้างในได้โอ้โห Ploy Ploy ตัวนี้ออกมาครับตัวเล็ก Ploy Ploy ตัวเล็กตัวจิ๋ว Ploy จ๋า Ploy นี่นี่นี่
ไป
Pete Pete ตัวจิ๋วอยู่ข้างในครับ
เอาพี่แม่ถือให้แล้วหนูก็ตัก
พี่ Ploy หันมาหน่อยครับ พี่ Ploy ให้อาหารนะครับตัวเล็กตัวจิ๋วตัวน้อยอย่าให้หกลูกค่อยๆตักทีละนิด
ตัวตัวสองตัว
มันกินหมดเลยของ Pete หมด
โอ้โหโหงาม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 
เนี่ยเขากินไม่ให้ตกเลยเนี่ยไม่ตกเรี่ยราดเนี่ย
อืม โอ้โห Pete ก็ให้เก่ง Pete ตัวจิ๋วอยู่นี้นะครับ
ตัวนี้อยากกินกวางเรนเดียร์ไม่ใช่กวางดาว
วางอะไรก็ไม่รู้
ตัวนี้มันกินหก
อันนี้กวางอะไรอะคะ
ฝั่งนี้หิวครับฝั่งนี้หิว
กวางดาว
ฝั่งดาวฝั่งนี้หิวครับ ฝั่งนี้หิวมากครับ
โอ้ ย
<laughs> โอ้โหอุ้ยเขาเขาชนเหล็กอ่ะ Ploy ตัวใหญ่ชนเหล็กครับ Pete ให้ตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋ว
โดนลุมโดนลุม เด็กโดนลุมครับ
พี่เขาหิวอ่ะอุ้ยตัวนั้นน่ะไม่กล้ามา
เราให้อาหารกันจุใจมากเลยนะเพราะว่าเราได้คนละสองถัง
อืม
พ่อแบบพรีเมียม
กินเลยแบบฟีดิ้ง
โอ้ให้อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
อ่ะจะได้หมดไวๆ โม
<laughs> โอ้
หัวติดกัน
หัวติดกัน
ได้แล้วคนละหนึ่งอัน
มีทั้งอื้อมันด้วยเนี่ย
งางา
โอ้ยให้ตัวอื่นบ้างตัวนั้นอ้วน
นี่ตรงนี้โซนเป็ดนะสวยมาก สวยมากต้นไม้
ร้านหมูกระเป๋า
เราไปให้อาหารเป็ดไหม
จ้ะ
ไปแม่ปอกับ Pete กินน้ำแก๊กฮวยนะเดี๋ยวพี่ Ploy จะไปให้อาหารเป็ดก่อนละ ไปพี่ Ploy อ่า มีหงส์มีเป็ดนะ ตักตักไว้เดี๋ยวเข้ามากินเอง ไว้ต่ำๆไว้ต่ำๆอ่านั่นแหละลูก งาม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  หิวมาก ปล่อยให้ให้ข้างนอกลูก งาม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  อ่ะ ทาง Pete ไม่สนใจครับดูดอย่างสบายใจ
อันนี้เขาเรียกว่า
มันแกไฟอะไร
อุ้ย
โอ้เขาไปแย่งพี่ Ploy อ่ะ เอาเอาไปเลยพี่ Ploy บอก <laughs> เอาไปเลยไม่ให้ละ <laughs> นี่
เขาบอกใช้วิธีเดียวกับพี่ Ploy เลย
สงสารหงส์อ่ะหงส์ดำอ่ะเขาอยู่ในน้ำอ่ะเขาไม่ได้กินอ่ะ
แม่บอกขอหน่อย
โอ้เนี่ยเขากิน
ขอหน่อย
เอาทีมาให้เลยเอาทีมาให้ด้วยนะ
พี่จะขอนิดนึงได้ไหม
นี่พีทตัวนี้
อ้าวไม่สนใจเลย
สนใจสินะเขากินกันง่ำง่ำง่ำเลย
เมื่อกี้เย่
เอาให้หมดเลย Pete ให้หมดเลยครับ
ให้เขาอันนี้แหละให้เขากิน
อ้าว
ใช้วิธีเดียวกับหมาเลย
จิกกระเป๋าพ่อซะงั้น โอ้จริงจากกระป๋องเลย จิกรองเท้า
ไป
พี่บอยบอกตัวโน้นน่ะนั่งฟักไข่อยู่นะ ไกลๆเลย
ไม่ไกล
ตาลุกปะ อันนี้นกมาฟลามิงโก้นะ กับนกเป็ดอะไรก็ไม่รู้เป็ดอะไรก็ไม่รู้
น้ำ
ฮะ
นกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำกับฟลามิงโก้
เมื่อเคยเรียนวิทยาศาสตร์
เหรอ
เรียนอยู่ด้วย
ไป อ่าเราเข้ามาหอคอยลาพันเซล
พลอยมีเรื่องแจกคนไหนอ่ะ
วิ่งไล่จับ
โหเนี่ยเป็นรูปช้างต้นไม้เขาตัดต้นไม้เป็นรูปช้าง
พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยแข่งเจสกัน
ดูหอคอยก่อน อะไรนะครับ
พี่พลอยพี่พลอยกันพี่พลอยพี่ต้องแข็งอยู่ตรงนี้เพราะว่าวิ่งไล่จับพี่ต้องแข็ง
โห เนี่ยช้าง จ้าเอ๋โป้งพีช โอ้รูปสัตว์ต่างๆเลย โน่นช้าง นี่อะไรหมูหมูเปล่า ดูดิ สวยงามมากเลย พีชไปโน่นแล้ว รอบๆนะครับอือหือแม่ป๋อขี้เกียจเดินแล้ว เด็กๆวิ่งกัน อ้าว โน่น หงหงหงกับเป็ด เอามาเลยเอามาเลยเอาย่ามาเลย
เอาอย่างเลยเหรอแบบพรีเมียม
อันเนี้ยควายเผือกนะครับ
ควายเผือกแก ใช่นี่เหมือนของซาบิเธอเลยซาบิเธอ โอ้ย
ควายทับพี่โทษชื่ออะไร
เรียกแมวมันชนะ ถูกแม่บอกตัวนี้แบว แม่บอกตัวสีดำมามันแบว
นี่ตัวเนี้ยแป๋วเนี่ยที่ดำ
แบวแบวแบว
อย่าเพิ่งลงลูก
แม่บอก
นี่สะพานอันเนี้ยสวย
อ่าไปเลยนะ
แม่บอกอยู่ข้างหลัง
ไหน โอ้สวยเนี่ยทุ่ง
ข้างหลังมีอะไรครับ
ลงไปถ่ายสินู่น
ต้นปาล์มเขาวางหินแล้วต้นไม้นี่ทุ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้างซ้ายมือก็มีสะพานสวย
อ๋อเขาวางหิน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ส่วนตัวนี้ต้นปาล์มนะ
ต้นปาล์มออกดอกด้วยออกดอกออกผลอ่ะกอดดีๆนะลูกพอไปแล้ว
อ่า ไปแล้วนะไปแล้วนะครับอืม
กอดดีๆนะ นี่ไงมีมีเขาปลูกพริกด้วย Ploy ผักสวนครัวเต็มเลยเนี่ย
อืม
สวนผัก
อันนี้เรามาหาน้องหมานะจะจ่ายเพิ่มคนละห้าสิบบาท ตัวใหญ่มากเลย ชาวชาวเขาเนี่ยหรือพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ อ่า เออมีตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออ อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ อ่า อ่า แหมเด็กๆชอบครับ ชาวชาวหมา Ploy ชอบไหมเนี่ยหมาพันธุ์อะไรครับ
阿拉斯加ครับลูกค้าครับ
อ๋อ ลาสกันนะครับนี่ ตัวใหญ่จริง
ลูกหัวลูกหัวลูกหัว ลูกหัว
ๆอ่า
ลูกหัว ลูกหัว
อ่ะ Ploy นั่งครับ Ploy นั่ง Ploy นั่งกับน้อง
ไม่เอาไม่เอาไปนี่ไป
Pete โดน Ploy นั่งครับ Ploy นั่ง
ตัวเลีย
Pete ไปนั่งกับพี่ Ploy
ไอ้น้ำเนี่ยนั่งกับหมาก็ได้นั่งกับหมาก็ได้
อีช่วย ตัวเลีย
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
อ่าลูกหัว อ่า ใช่ อ่ะ Pete นั่งกับพี่ Ploy ครับแน่ สวยงาม แหมที่อย่างเงี้ยนิ่งให้ถ่ายเลย แหม เชื่องมากตัวผู้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกค้า
อ๋อ สวย ตัวนั้นเหนื่อยแล้วตัวนี้ก็สีสวยนะตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายเลย ตัวนี้กลัวนิดนึงอ้าว bye bye น้องหมาก่อนเดี๋ยวเราจะออกไปแล้ว อะไรนะครับ ขอรูปอีกสักพักหนึ่งโอ้ขนนิ่ม bye bye นะไม่มีอะไรให้กินนะ
เนี่ยอยากขี่ว่าลูกขี่ได้เนี่ยนั่งตรงนี้เลยนั่งขี่เลย
อ่านั่งไหม
ไม่ขาด
Pete นั่งไหม ลอง Ploy ลองนั่งดู
อ่าเราได้เราได้เราเรา
ลองลองอ่ะ Pete ลองนั่งดู
เราเลย
ไปนั่งนั่งนั่งกันแล้ว เอออ่านั่ง พี่ Ploy ไม่กล้า Pete กล้าป่ะกล้านั่งไหม
อ่ะ แม่กลับแม่กลับลูกขี่มาเลยขี่มาเลยมาที่แม่
อ่าขี่เลย
นั่งนั่งนั่ง
อ่า
แม่กลับแม่กลับ
พี่ Ploy ขี่ตัวนี้ Ploy เอ๊ะ
มาไม่ดูมาไม่ดู
อ่าพี่ Ploy อ่า
ได้ขี่ได้
แก่เก่ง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 พวกมารอแล้วนะครับเตรียมให้นะครับ
โอ้อ้าปากรอเลยอะ
เออปานินปานิน
ทำไมมันกินเหมือนอาหารหมา
มา Ploy เอาหนังกระติกมาไว้กับแม่หนังกระติก
<laughs> อ่าลงสิ อุ้ย
หลังสี
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
โอ้ยแม่หมดถุงไว้เหรอ
นี่ผมเทยังไม่หมดเลยนะ
มา
หมดแล้ว
จะได้กลับบ้าน
แล้วอย่าโอ แล้วบอกถามมาตอนหมามันหมดภารกิจน่ะ
อืม
โอ้ตัวนี้ลมเย็นอ่ะบรรยากาศได้จริงๆอ่ะดูวิวอ่ะให้อาหารปลา โอ้ตรงนั้นนะที่เราไปมานะ ต้นปาล์ม โชคดีอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เออ
โอ้ตัวยังนะเนี่ย
ปลามังกรปลามังกร โอ้เนี่ยนี่นี่นี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แม่บาบู งั้น แม่บาบูได้ไง
ปลามังกร Pete ปลามังกร
ปลามังกรเหรอ
ตัวแบบเอ็กเลย
โอเค
ครับ
ปลามังกรมันมันกินใบไม้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันอยู่ลึกละ
ปลามังกรมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ให้อาหารให้อาหารนี่
โอเคยังไงปลามังกรนั่นเหรอ
อ่า
แม่ปลามังกรตัวใหญ่มากเลย
นี่นี่นี่มันจะโผล่มาแล้วมันจะโผล่มาแล้ว
ปลามังกรมังกรแกโผล่ออกมาแล้ว
อ่าล้างมือล้างมือแล้วน้ำมันจะไหลลง
ถ้าเราไปล้างมือแล้วมันไปตกอยู่ตรงนี้
อ่าเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับน้ำมันจะไหลลงทางนั้น
ดูได้
เขาวนน้ำไปใช้ครับ สำหรับวันนี้ สวนปาล์มฟาร์มนกนะฉะเชิงเทรา
รอเราตายเลยเอาเราตายว่ะ
อย่าลืม
ไล
ไลค์
ค์ กดแชร์กดไล
กดแชร์กด subscribe
ค์ให้พายกับปีด้วยนะคะ
บายบาย
บ๊ายบาย
บุยบุย
ยี่บุยไว้ไว้เจอกันอีกเดือนหน้านะคะ
เราตายนะ ถ้าเราตายเพราะว่าเสื้อ
หรือไม่ก็ปีหน้าเล้ย
รองเทา
โอเคบายบาย
ถาม สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะ
เราตาย
นี่
มันเลยแล้ว
<laughs>
ไม่